สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ออกไปนั่งในชนบทข้างนอกค่ะ อากาศมันเย็นมากๆเลยวันนี้มีโอกาสก็จะรีบมาแชร์สิ่งดีๆ แล้วก็ข้อควรระวังนะ บางคนที่อาจจะมีเงินเยอะ ฉันอาจจะบินไปนู่นนี่นั่นได้ด้วยตัวของเราเอง แล้วก็มีแฟนชาวต่างชาติ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะคุณ เราถึงได้บอกว่าวัฒนธรรมเนี่ย เกริ่นก่อนวัฒนธรรมของชาวต่างชาติกับ เอ่อ แต่แต่ละประเทศเนี่ย มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะคนไทยแล้วก็คนเยอรมัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและเป็นเรื่องที่ เฮ้ย มัน มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ถ้าใครไม่รู้ก็อาจจะ ก็เรียกว่าผิดนะ คุณไม่รู้นี่คุณอาจจะโดนเขาเทเลยนะ เรื่องนี้ก็คือการที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยากจะบินไปเซอร์ไพรส์แฟนตัวเองในต่างประเทศ อืม เขาคิดเองไง เขาคิดเอง เพราะเขาคิดว่าเหมือน เหมือนคนอื่นคิดเหมือนเราไง นะ เรื่องของเรื่องผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนกับชาวต่างชาติ เขาเป็นแฟนกัน ผู้ชายก็บินมาหาผู้หญิง ผู้หญิงก็เรียกว่ามีฐานะ มีฐานะ มีฐานะดีแหละ อืม ก็ไม่ได้แบบว่าลำบงลำบากก็อาจจะพอตัว แต่ว่าเขาสองคนก็รักกันนะคะ แล้วผู้ชายก็บินมาหาผู้หญิงก็มาใช้ชีวิตด้วยกันแบบปกตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทั้งคู่ก็เหมือนแบบสนิทกันก็ไว้ใจก็กะว่าเขาก็เป็นแฟนเราแหละ เป็นแฟนเราแน่นอนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเรื่องของเรื่องก็คือ ผู้หญิงคนนี้เขาคิดว่าเขาเนี่ยอยากจะไปเซอร์ไพรส์สามี อืม อ่ะ เป็น นี่เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เราจะบอกว่าการเซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะโดนเซอร์ไพรส์กลับ ก็คือเขาก็มีการแบบ เอ่อ ให้เพื่อนเนี่ย เชิญเขาไป เชิญเขาไปก็อาจจะเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียน ก็คือเพื่อนนะ เพื่อนเขาอยู่ต่างประเทศ แล้วเผอิญเขามีสามีอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนเนี่ยเชิญเขาไปที่ต่างประเทศเนาะ ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากนะ ถ้า ถ้าคุณมีเงินน่ะเนาะ ในเมื่อเพื่อนเชิญไปคุณก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเอง แล้วก็คุณก็บินไปด้วยความแบบรู้สึกแบบ อืม รู้สึกดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอบินไปที่ต่างประเทศปุ๊บ ก็ไปเล่าบอกเพื่อนเขานะ เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศแล้วว่า เออ ฉันก็จะมาหาแฟนนะ เธอก็อย่าไปบอกเขาเนี่ย ฉันอยากจะมาเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่น อืม เพื่อนก็ไม่ว่า เพราะว่าไม่ได้ไปเดือดร้อนกู้หนี้ยืมสิน ก็เป็นคนรู้จักเนาะ พอไปถึงที่ประเทศนั้นแล้วปุ๊บ ผู้หญิงก็จะโทรไปหาผู้ชาย จะโทรไปหาแล้วก็จะบอกว่า เธอ ตอนนี้เธอรู้ไหมว่าฉันอยู่ที่ไหน เพื่อ เพื่อมีเพื่อที่จะให้ผู้ชายอาจจะลางานแล้วแบบอุ้ยเธอมาหาฉันเหรอแบบฉันดีใจนะที่เธอมาหาฉันอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความคิดของผู้หญิงที่เขาไปเซอร์ไพรส์แฟนของเขานะ แต่ที่ไหนได้ พอแฟนเขารู้แค่นั้นแหละเฮ้ยมาอะไรไม่บอกมันคืออะไร คือ ความรู้สึกผู้ชายกับผู้หญิงมันแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหวผู้ชายแบบบล็อกเลย ว่าคุณจะมาแบบนี้ได้ยังไงคุณทำไมไม่บอกผมก่อน คือบล็อกไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ติดต่อเลยทั้งๆที่ เขาเป็นแฟนกัน อันนี้หนึ่งอย่างเลยนะที่เราบอกยิ่งกว่าเปิดซองจดหมายเลยนะ เออมีเงินแล้วก็บินมาเองมา มา โดนแบบนี้แบบผู้หญิงก็คิดเอาไว้ไงว่าถ้ามาแบบนี้ผู้ชายอาจจะลางานทัน ต่างประเทศเขาไม่มี เขาไม่มีนะจะมาปุ๊บแล้วให้เขาอะไรอย่างเขาจะมีการนัดล่วงหน้าเสมอ ไม่ว่าเพื่อนอยู่บ้านข้างๆกันจะมาเคาะประตูหรืออยากจะฉันอยากจะมาดูทีวีบ้านเธอนะ หรือ เฮ้ยเธอไม่ได้นัดเธออย่ามานะ บางทีเราเองก็งง แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคุณอย่า คิดว่าวัฒนธรรมของต่างประเทศเนี่ยเหมือนวัฒนธรรมของเราแล้วอย่าคิดเอาเองว่ามาปุ๊บจะเซอร์ไพรส์แล้วเขาจะดีใจเหมือนที่อยู่ เหมือนที่อยู่เมืองไทยนะถ้ามาเซอร์ไพรส์แบบถ้าคนรักกันจริงไม่มีอะไรซ่อนไม่มีอะไรแอบแฝงเมียน้อยซุกหรืออะไรเงี้ยถ้าคุณเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาจะดีใจสุดๆแต่ถ้าคุณไปเซอร์ไพรส์แล้วอาจจะอ้าวมีเมียซุกอยู่ที่นอนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยที่เมืองไทยก็มีให้เห็นเยอะแยะ แต่ที่ต่างประเทศมันยิ่งกว่านั้นผู้หญิงคนนี้โดนบล็อกเลยนะแล้วคุณคิดดูผู้หญิงคนนี้เขาก็ มีฐานะนะอืม ฝรั่งเขายังไม่เอาเลยคุณมาแบบนี้คือมันเสียมารยาทมาก จะไม่ให้ลางานแล้วคิดว่าจะไปนอนพักกับเขา อาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อุตส่าห์บินมาหาเขาเนี่ยเขาน่าจะมานอนพักกับเราไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคิดไปเองมโน เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะบินมาเซอร์ไพรส์สามีที่ต่างประเทศเนี่ย คุณจงรู้ไว้เลยนะเขาไม่เซอร์ไพรส์กับเรานะเราเนี่ยจะโดนเซอร์ไพรส์กลับแบบ ก็คือเขาก็บล็อกผู้หญิงคนนี้เลยเขาไม่เอาเลยนะไม่ติดต่อเลยนะคะ เห็นไหมล่ะ การที่เราจะมีความสุขการที่เราเสียเงินเสียทองการที่เราจะมาหาคนที่เรารัก แล้วเรากลับโดน คือชีวิตจบเลยนะเขาก็ไม่เอาไม่เอาเลย อันนี้เป็นบทเรียนที่ราคาแพงนะแพงสิซื้อตั๋วเครื่องบินแต่คงไม่เป็นอะไรหรอกถ้าคุณรวย แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกคือไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินมาหรอก ไม่เซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้น ตั้งหน้าตั้งตั้งตาทำให้มันถูกกฎ จะรักกันมันต้องมี ปัจจัยก็คือความรักอยู่ในนั้นแล้วคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคอื่นๆได้อีกเยอะ นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ว่าอย่าหาทำการที่จะไปเซอร์ไพรส์สามีชาวต่างชาติเนี่ย เขาไม่เขาไม่โอเคอยู่แล้ว คุณจะได้เสียสามีแบบเสียแฟนแบบ แบบเซอร์ไพรส์กลับ อันนี้ก็ต้องรู้นะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่แบบ เตือนสติเนาะเผื่อบางคนกำลังจะจะทำแบบจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณอยากเซอร์ไพรส์แล้วให้เขาประทับใจน่ะ ไปถักถักผ้าพันคอให้ สามีชาวต่างชาติเพราะเขาใช้จนตลอดชีวิตนะถักผ้าพันคอหรือถักถุงเท้า เราก็มีวิธีการถักนะถักตุ้มหูหรืออะไรอย่างเงี้ยตกแต่งร่างกายถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะหรือ เราอาจจะว่างๆอยู่ คุณไปเรียนถักผ้าพันคอ เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเซอร์ไพรส์แบบเราทำเองเนี่ย ผู้ชายจะประทับใจ เพราะว่าเราให้ผ้าพันคอกับสามีเราตอนที่คบกันแรก ๆ เขาจะประทับใจมากแล้วเขาจะเก็บเอาไว้ อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยถ้าเราไม่มีเงินอย่าไป ว่าได้สามีรวยแล้วก็จะไปซื้ออะไรของขวัญวันเกิดหาอะไรรวยๆคนรวยเขาไม่อยากได้อะไรนะ เพราะคนรวยเขามีทุกอย่างแล้ว สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือการที่เรา มาถักแล้วแบบตั้งใจทำอะสิ่งนั้นให้เขานะถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ดี อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เขาจะประทับใจ นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงจากประสบการณ์โดยตรงของเราในการที่ให้ของขวัญกับชาวต่างชาติหรือสามีของเราเนี่ยเขาจะชอบ นะคิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ อย่าหาทำถ้าเราไม่รู้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนในโลกใบนี้นะ บางคนเขาอาจจะชอบก็ได้ แต่เราก็ระวังตัวเอาไว้ก็ดีนะ คลิปนี้ไม่ยาวแล้วนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า Tschüss, auf Wiedersehen.